สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นางน้อยบ้านสวนตะลอนทัวร์นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูของสะสมกันค่ะ นั่นก็คือสร้อยลูกปัดต่างๆนะคะ ก็จะมีเป็นพวกสร้อยหยกนะคะ เริ่มแรกเนาะ นางน้อยบ้านสวนพาเพื่อนๆมาดู อของสะสมค่ะ เพื่อนๆแล้วก็ พามาชมพระกันนะคะ ของสะสมที่เก็บไว้และมีอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มแรกนะคะก็จะมีนี่ค่ะ ก็จะเป็นหยกห้าสีนะคะ นี่นางน้อยบ้านสวนก็เอามาห้อยสมเด็จนางพระยานะคะ นี่ไปบูชามาจากพิษณุโลกเลยนะคะ พระสมเด็จนางพญาองค์นี้นะคะ ส่วนหยกห้าสีอีกเส้นนะคะ นางน้อยก็จะห้อยหลวงพ่อแพรค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อแพรนะคะ ส่วนสร้อยเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นองค์เหล็กไหลค่ะ นี่นะคะ องค์เหล็กไหลทองปลาไหลนะคะ ส่วนสร้อยก็จะเป็นนะคะ เป็นลูกปัดเก่าแก่โบราณค่ะ หรือลูกปัดที่เรียกว่าธาราวดีนะคะ ไม่รู้ว่าสมัยอู่ทองของสุพรรณบุรีหรือว่าของทอมนะคะ แต่เป็นลูกปัดเก่าแก่นะคะ เพื่อนๆทุกคน นี่ค่ะ สวยงามค่ะ นี่นางน้อยบ้านสวนมาโชว์ของสะสมนะคะ สะสมมานานแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นพระยอดธงของหลวงปู่คูณนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นนะคะ ทัวมารีนค่ะ เป็นพลอยนะคะนี่ ชื่อว่าพลอยทัวมารีนค่ะ วันนี้พามาชม สร้อยลูกปัดนะคะ แล้วก็สร้อยพลอยต่างๆนะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นหินพระธาตุค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ ก็จะมีเป็น วงแล้วก็ดวงดวงของหินพระธาตุนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นหินค่ะ หินหยก หยกน้ำผึ้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แจมด้วยลูกปัดต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ลูกปัดสวยงามค่ะ เดี๋ยวให้มาชมเส้นนี้ต่อนะคะ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็จะบอกปีไว้อยู่นะคะ ส่วนตัวสร้อยนะคะ ก็จะเป็นพลอยนะคะ เทอร์ควอยซ์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นหินนะคะ เป็นหินไม่ใช่พลอย พูดผิดเป็นหิน turquoise ค่ะ พวกที่เกี่ยวกับหินก็จะเป็นพวกบำบัดสุขภาพร่างกายนะคะ ใส่แล้วก็นะคะ ปรับพวกเลือดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกพลอยพวกหินอะไรพวกนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะ ก็ต้องลองไปศึกษานะคะ แต่พอดีนางน้อยบ้านสวนชอบพระชอบสร้อยค่ะ ก็เลยซื้อมาแล้วบูชามาสะสมนะคะ มาดูเส้นนี้กัน องค์พระก็จะเป็นหลวงพ่อโทนนะคะนี่ค่ะ หลวงพ่อโทน นี่ก็จะเป็นลูกปัดนะคะ ลูกปัดลวดลายต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นลายหางนกยูงค่ะ ก็จะเป็นเม็ดมะยมเนาะ นี่ค่ะ เป็นลวดลายของลูกปัด ลูกปัดโบราณต่างๆนะคะ มาดูเส้นนี้กันค่ะ เส้นนี้นางน้อยบ้านสวนก็ห้อยแร่เหล็กไหลนะคะ ธาตุกายสิทธิ์ค่ะ เป็นแร่เหล็กไหลเจ็ดสีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สลักเป็นองค์พระค่ะ เหล็กไหลเจ็ดสี ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวพลอยค่ะ พลอยมาจากจันทบุรีนะคะ มาดูเส้นนี้ต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นองค์สมเด็จนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ห้อยด้วยตัวสร้อยนะคะ เป็นลูกปัดเก่าแก่โบราณค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลวดลายสวยงามนะคะ ลายนี้หายากมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นลายหายากมากๆเลย ลวดลายสวยงามนะคะเพื่อนๆเส้นนี้ก็สวยอีกแบบนะคะ นางน้อยบ้านสวนจะโชว์ไปอย่างรวดเร็วมากๆนะคะ ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาการรับชมนะคะ มาดูเส้นต่อมาค่ะ นางน้อยบ้านสวนมาอวดของสะสมไว้นะคะ เพื่อนๆทุกคนอยากให้เห็นให้ชมกันค่ะ นี่ก็จะห้อยหยกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อยพลอยนะคะ ทัวมารินค่ะ นี่ค่ะ เป็นพลอย นี่เป็นพลอยแท้นะคะ สวยงามค่ะ มาดูเส้นนี้ต่อเนาะ เส้นนี้ก็จะห้อยนะคะ หลวงพ่อโตค่ะ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ นี่ก็จะเป็นสร้อยมุกค่ะ เป็นมุกเนาะ สวยงามค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาโชว์ของสะสมเด้อ งามงามงามจ้ะ อ่ามาชมเส้นต่อไปเลย นี่ก็จะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ นางน้อยก็ได้ไปวัดท่านมาแล้วก็ไปบูชามานะคะ นี่ก็จะเป็นหยกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ องค์พระก็จะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ห้อยด้วยหยกนะคะ นี่ก็เช่นกันนะคะ นี่ก็จะเป็นขุนแผนนะคะนี่ ขุนแผนบูชามาจากวัดป่าเรไรสุพรรณบุรีค่ะ นี่ค่ะ แบบรุ่นเปิดกรุอยู่ในกรุเลยนะคะนี่ค่ะ มีความแบบเก่าแก่นะคะ นี่ค่ะ ตัวสร้อยก็จะเป็นหยกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหยก มาดูสร้อยเส้นนี้กันต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกปัดเหมือนเดิมค่ะ ลูกปัดต่างๆนะคะ ลูกปัดเก่าแก่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่มาชมเส้นนี้เลยค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดป่าบ้านไร่นะคะ นี่ก็จะเป็นปะการังแดงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตัวสร้อยก็จะเป็นปะการังสีแดงเนาะ ใส่แล้วก็นี่แหละค่ะ เชื่อกันว่าบำบัดพวกเกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับไหลเวียนของโลหิตของเรานะคะ ปะการังสีแดงเนาะ นี่ก็หลวงพ่อคูณ วันนี้มาอวดสร้อยเบาๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นพระแก้วนะคะ พระแก้วเหล็กไหลเจ็ดสีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นตัวเอ่อ turquoise นะคะนี่ค่ะ ประดับประดับด้วย turquoise แล้วก็ปะการังสีแดงค่ะนี่เนาะ ในตัวนี่ค่ะ ในตัวประดับแล้วก็แถบนี้ก็จะเป็นพวกทองเหลืองนะคะ นี่ค่ะ เทอร์ควอยซ์ปะการังสีแดงนะคะ นี่ก็จะเป็นธาราวดีเช่นกันนะคะ ต่อด้วย นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเทพทันใจนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นยันห้าแถวเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดธาราวดีค่ะ ลวดลาย ลวดลายแปลกหูแปลกตานะคะนี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามัดข้าวต้มเนาะ นี่ก็จะเป็น หินลูกปัดสีต่างๆนะคะนี่ค่ะ เป็นลูกปัด สวยงามค่ะ มาชมองค์นี้ต่อ องค์นี้ก็จะเป็นนะคะ องค์พระก็จะเป็นหินพระธาตุนะคะ ด้านหลังก็จะคล้ายๆพวก เป็น เนื้อกระดูกนะคะ เป็นหินนะคะ เป็นหิน แต่คล้ายๆแบบมวลกระดูกอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์สมเด็จนะคะ รูปพระ แล้วก็ส่วนตัวสร้อยนะคะ ก็จะเป็นลูกปัดธาราวดีค่ะนี่ค่ะ เส้นนี้สวยงามนะคะ สวยงามมากๆ มาชมองค์นี้ต่อค่ะ นี่ก็เป็นปางเปิดโลกนะคะ พระปางเปิดโลกนะคะ เนื้อ สนิมเก่านะคะ ตะกั่วสนิมเก่าเป็นปางเปิดโลกค่ะ นี่ก็เป็นสร้อยธาราวดีเหมือนกันนะคะ เป็นลูกปัดเก่าแก่โบราณค่ะ มามาต่อที่นะคะ พระองค์สมเด็จค่ะนี่ค่ะ พร้อมกรอบสวยๆเก่าแก่โบราณโบราณนะคะ จ้ะ นี่ก็จะห้อยเม็ดลูกปัด แล้วก็แจมด้วย ทองเหลืองค่ะ เม็ดทองเหลืองเล็กๆนะคะนี่ วันนี้มาโชว์สร้อยโชว์พระนะคะเพื่อนๆทุกคน นี่ก็จะเป็นหินพระธาตุนะคะ เป็นสลักด้วยรอยพระบาทพระพุทธเจ้าค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นหินองค์เนื้อพระนะคะ ก็จะประดับประดาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เม็ดธาราวดีนะคะ หรือเป็นลูกปัดนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะนี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ สวยงามค่ะ นี่ก็จะเป็น นี่นะคะ พระนาคปรกเนาะ นี่ประดับด้วยลูกปัด สร้อยนะคะสร้อยที่ห้อยก็จะเป็นลูกปัด นี่ก็จะเป็นเหล็กไหลนะคะสำเร็จองค์เป็นหลวงปู่ทวดค่ะนี่ค่ะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะนี่ค่ะ ตัวสร้อยก็จะเป็นนะคะลูกปัดสวยงามค่ะนี่ค่ะลูกปัด ดูลวดลาย ก็หาชมยากอยู่นะคะ นี่ค่ะชอบนี่ค่ะเป็นแบบลาย เหมือนนกยุงอะค่ะเหมือนลายนกยุงเก่าแก่เนาะนี่ค่ะเขียวๆนี่ค่ะ บางทีก็เหมือนตาไอ้ตัวบุ้งนะคะเนี่ยเหมือนตาตัวบุ้ง ลูกปัดเก่าแก่นะคะนี่ เป็นลูกปัดเก่าแก่สวยงามค่ะนี่ค่ะ อ่ะมาชม ชิ้นสุดท้ายค่ะ นี่ก็จะเป็นอ่า ลูกปัดธาราวดีที่เก่าแก่นะคะส่วนนี้ก็จะเป็นหินพระธาตุค่ะ ประดับด้วยหินพระธาตุนะคะนี่ค่ะ หินพระธาตุ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัว ลูกปัดที่เก่าแก่นะคะนี่ค่ะ ส่วนตัวสร้อยที่แบบเป็นสายก็จะเป็นเม็ดลูกปัดค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ของสะสมของนางน้อยบ้านสวนตลอนทัวร์นะคะที่มานำเสนอให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้ชมได้เห็นนะคะว่าสะสมมาเยอะมากมายขนาดนี้เลยค่ะจริงๆไม่หมดนะคะเพื่อนๆนี่ก็นี่จ้ะ ที่ยังแบบไม่ได้โชว์ก็ จะเหลือประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นพระองค์สมเด็จนะคะ ของสะสม เอาไว้ชมสะสมมาหลายปีแล้วค่ะ ทั้งพระทั้งสร้อยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนางน้อยบ้านสวนก็ มานำเสนอของสะสมเก่าแก่นะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ